ครับนี่เป็นทางเข้า ป้อมนะครับผีเสื้อสมุทร ครับนี่ก็เป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นนี้ฝั่งหนึ่งจะมีเป็นบันไดนะครับแต่ท่านใดที่อยากได้จักรยาน มาด้วยก็สามารถเข็นจักรยานขึ้นไปปั่นได้นะครับ ครับขึ้นมาเป็นชั้นที่สามนะครับ ชั้นที่สามนี้ก็จะ เป็นชั้น ที่จะมีสะพานเชื่อมไปอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นสะพานข้าม เข้าไปที่เกาะ ผีเสื้อสมุทรนะครับ